แต่เราคุมเองทำเองดูแลลูกน้องเองหมดโดยมีอ่าน้องแม่บ้านแล้วก็น้องน้องน้องสาวแล้วก็อ่าลูกชายเป็นเป็นคนช่วยเสริม ก็มองมองหาโอกาสอยู่ตลอดแต่ถามว่า คือปฏิเสธการขายตรงทุกชนิดเพราะไม่ชอบ ทีนี้วันนั้น พอพาวิพอพาวิภานันทองเจริญเนี่ยค่ะก็มาชวนบอกว่าเอออยู่สงขลาเนี่ยไปไหนหรือเปล่าให้มาฟังนะให้มาฟังที่คลับเรียนรู้ก็ไม่ได้รับปาก ก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีถ้าว่างจะไปแต่ก็ไม่รับปาก แต่พออีกอีกอาทิตย์หนึ่งหลวมตัวรับปากพอพาไปก็เลยต้องขับรถไปฟังที่ด่านนอก พอไปฟังโค้ชต้นแล้ว มีความรู้สึกว่าเออพูดการตลาดโอเคเข้าใจง่ายดีแต่ใจก็ไม่ได้เปิดนะเปิดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคิดอยู่ขณะที่นั่งนั่งฟังไปก็โกรธไปนะเออมันเอาเรามาฟังอะไรอ่ะเนี่ย แชร์ลูกโซ่แน่ๆเลยอะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่แล้วทีนี้ก็ แต่พอฟังจบก็ขับรถกลับบ้าน พอขับเสร็จ ในขณะที่ขับรถมาก็ทบทวนมาว่าเขาพูดอะไรบ้าง พอก็เอ่อก็ รุ่งขึ้นอีกสองวันก็โทรหาผอ.พา มาปรึกษาน้องเขาก่อนน้องที่บ้านน่ะคือเขาเป็นที่ปรึกษาเป็นมือขวาของเราหมดอะไรทุกอย่างเขาเขาคือเขาเป็นคนขายตรงด้วยเขาขายตรงนู่นนี่นั่นแต่เราก็ไม่เคยสนใจเพียงแต่ว่าเราก็สนับสนุนเขาบ้างในการซื้อนู่นนี่มาอะไรอย่างเงี้ย อ่าเพื่อนเพื่อนก็เหมือนกันที่ขายตรงเราก็สนับสนุนแต่เราไม่เอาด้วยเพราะหนึ่งไม่ค่อยไม่ชอบโลกโซเชียลคือไม่ชอบค่ะทำอะไรได้ทุกอย่างแต่ว่าจะให้ไปนั่งเกี่ยวกับ อ่าทำอะไรให้เป็นการเป็นงานเนี่ยไม่ได้ทำ <laughs> ก็พอคุยกับน้องเขาแล้วก็ตกผลึกกันว่าน้องน้องเขาบอกว่าก็ดีพี่ลองดูเพราะว่าถามว่าทำไมเพราะว่าน้องที่อยู่กับเราเนี่ยเขาอยู่กับเรามายี่สิบสามสิบปีเขาก็แก่ตัวลงไปเหมือนกันแล้วเขาจะทำอาชีพอะไรเนี่ยเราโอเคไม่เป็นไรเราเลิกเราเลิกกิจการเราก็ยังยังพอได้อยู่พอได้กินนะคะแต่น้องเขาอะน้องเขาจะไปทำอะไรลูกน้องเราอีกหลายๆคนเนี่ยเราก็มองถึงจุดนี้ก็เลยบอกว่าเออจะหางาน ให้ให้น้องเขาได้ทำ